รู้ไหมครับว่าตั๋วจำนำของคุณมีค่าเอามาขายรับเงินเพิ่มได้ หลายๆ คนน่าจะเคยหมุนเงินไม่ทัน ไม่อยากส่งดอกเบี้ย ก็เลยปล่อยตั๋วจำนำหลุดไป เพราะไม่รู้ว่าตั๋วจำนำนั้นสามารถขายได้เงินหลักพันถึงหลักหมื่นบาท ที่ตั๋วจำนำมีมูลค่าแบบนี้เป็นเพราะว่ามันมีส่วนต่างของราคาทองอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ทองรูปพรรณน้ำหนัก หนึ่ง บาท สามารถขายได้ในราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สมมุติเราจำนำไว้ที่ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท ดอกเบี้ยตกเดือนละ สามร้อยสิบสอง บาท ทองที่จำนำไว้ก็จะยังมีส่วนต่างเหลืออยู่ถึง สี่พัน กว่าบาท น่าเสียดายที่หลายๆ คนไม่รู้ว่าตั๋วจำนำทองนั้นสามารถขายได้เงินมากขนาดนี้ และปล่อยตั๋วจำนำนั้นหลุดไป สำหรับใครที่ฟังแล้วสนใจอยากขายตั๋วจำนำขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับ ทักแชทหรือโทรมาเพื่อสอบถามประเมินราคา นัดวันเวลาไถ่ถอน และรับเงินทันทีเมื่อไถ่ถอนเสร็จ เราพร้อมให้บริการถึงที่ทุกอำเภอในโคราช พิมาย โนนสูง สูงเนิน สีคิ้ว ปักธงชัย โชคชัย ขามทะเลสอ คอนบุรี เราไม่หักค่านายหน้าและให้ราคาสูงที่สุดในโคราช สนใจสอบถามประเมินราคาทักแชทหรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์